สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับพี่WUT story นะครับ วันนี้มาสวนนะเนี่ย มะเขือออกลูกแล้ว แวะสวนสักหน่อยกันเนี่ยตั้งหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว เนี่ย มะละกอ นี่ก็เต็มเลยลูก ไม่ทันแล้วร่วงหมดแล้ว เสียงไก่อะ มาดูมะเขือเนาะมานี่มาสวนมะเขือมะเขือย่อมย่อม ดกเต็มเลยกันเนี่ย อากาศเย็น 2-3 วันแล้วกันเนี่ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่WUT story นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง ผักสวนครัวกินได้ครับ กำลังออกสวยงามเลย เยอะเลยครับ ตัวไหนพอปลูกได้ก็ปลูกกันเนี่ย ประหยัด ไก่ก็มี มะเขืออยากกินส้มตำก็มะกอเนี่ยอยากกินมะม่วงก็มีต้นมะม่วงเต็มเลยในสวนเนี่ย ช่วงนี้อากาศจะเย็นนะครับอากาศหนาว บางพื้นที่อากาศเย็นนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทางภาคใต้ฝนตก วันนี้จะทำนิดเดียวครับพอดีมาจะมาเก็บบวบแล้วเนี่ย พอดีบวบเนี่ย อันนี้สุกแล้ว ขนุน ดอกไม้ นี่บัวหวาน เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ มีดอกไม้ก็มีนะสวนดอกไม้ อันนี้บัวหวานครับ กำลังออกเต็มเลย นี่เก็บไป นี่เก็บเช้านี่เนี่ย ใครอยากได้มาเอานะครับเนี่ย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ P' WUT story นะครับ อันนี้คือปลูกมะเขือไว้กินครับปลูก มันเป็นผักสวนครัวครับ หลังบ้านนะครับ มีทุกอย่างนะครับ จะพาไป รอบๆสวน ผักบุ้ง กะเพรา มีกะเพราแดงด้วย ขึ้นช่ายกันนะ กำลังงามเลยครับเนี่ยกะเพรา นี่ลงแปลงใหม่ ใบเตย มะพร้าว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ตามต่อคลิปหน้าครับ รวย สรุปสายด่วนนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ